มาถึงแล้วครับขณะนี้จุดชมวิว อะไรนะ ภูผาสวรรค์
ภูสวรรค์ภูสวรรค์ภูสวรรค์
นี่ค่ะ
ภูสวรรค์ พิชิตสามร้อยเมตร
โอ้สามร้อยเมตรนี่ดูเด็กๆเขาไม่ค่อยเขาไม่ภาคภูมิใจนะ
เออ
สามร้อยเมตร
รู้สึกว่า ร่างกาย
สามร้อยเมตรสามร้อยเมตรแบบเหนื่อยจริง
ถดถอยไปเยอะเลยครับ เหนื่อยแทบขาดใจ สามร้อยเมตรแบบระยะกี่องศาดีอะ สี่สิบห้าองศา
เดินห้าสิบหกสิบองศาเลยอ่ะ
โอ้โหชันมาก แต่ก็สวยครับขึ้นมาก็คุ้มค่า
มันไต่ยอดเลย
มีมองสวยมากครับ <laughs> มองไปที่ไหนก็ขาวไปหมด <laughs> ไม่เห็นอะไรเลย
มหาสมุทรหมอกครับ
ก็เลย มันก็วิวเดียวกับข้างล่างเลยครับไม่รู้ขึ้นมาทำไม <laughs> ข้างล่างมันก็วิวอย่างเงี้ยครับขาวไปหมด ก็ก็ดีครับ ถือว่า
เอา
ประสบการณ์ชีวิต
เอาไปเปิดเอาไปเปิดให้พวกข้างล่างดู
ใช่ใช่ไปเปิดดูข้างล่างดู
เออ
ให้เขาอิจฉาเล่น
เออ
ใช่
ครับ
เขาก็บอกว่ามีแค่นี้
สวยครับสวยอากาศดีมากแต่ตอนนี้หายใจไม่ทันครับรู้สึกหอบ
ตอนนี้กำลังจะขาดออกซิเจนค่ะ
<laughs> อากาศเบาบางมากแล้ว
ไม่ต่อ
จระบีหมด
ถ้าใครคิดจะขึ้นมาที่นี่ครับก็
คิดแล้วคิดอีกนะคะคิดดีๆก่อน
ต้องต้อง เตรียมน้ำกับยาดมมาด้วยนะครับ แล้วก็ใส่รองเท้าดีๆครับอย่าใส่แบบนี้ครับ
ดูเมฆก่อนนะครับก่อนจะขึ้นมา
ถ้าขึ้นมาตอนเย็นคง